ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพร พารวยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้แอดก็ได้โอกาสเนาะค่ะมาขอพรเนาะค่ะกับปู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ศรีสุทโธเนาะค่ะพี่น้องเนาะอยู่วังประกายแก้วบ่อ้อ วังประกายแก้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะอยู่อำเภอเพ็ญเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะมาขอพรได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะปู่ศรีสุทโธ อยู่วังประกายแก้วค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้ก็10บ้านซาหาบ้านรือเนาะค่ะพี่น้องเนาะวังประกายแก้วนี่ก็คือ ผู้ใดมาขอโชคขอมานเนาะค่ะพี่น้องค่ะกับประสบความสำเร็จค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะในด้านโชคลาภนะคะพี่น้องเด้อการงานการเงินเนาะค่ะพี่น้องค่ะราบรื่นราบไหลนะคะมาได้ที่วังประกายแก้วนะคะ ค่ะสำหรับ FC แฟนช่องเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วนะคะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องพร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แอดสิไปเป็นจุดธูปเนาะค่ะพี่น้องพี่น้องตั้งจิตตั้งใจ อธิษฐานถ่าแอดเด้อแอดไปจุดธูปจุดเทียนแป๊บหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ งามพี่น้องค่ะ สาธุสาธุเด้อ สาธุสาธุ พ้นทุกข์ถึงสุขณบัดนี้ มีไหมโฟกัส จุดธูปขอพรเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องคะใช้เวลาโดนพอสมควรเนาะ ค่ะพี่น้องคะ มาได้เด้อพี่น้องเด้อค่ะมาขอพรได้เนาะค่ะแอดขอตัวดีตัวเด็ดฝากตอน FC แฟนช่อง นะคะผู้ใดได้เบิ่งได้ชมคลิปนี้ตั้งจิตอธิษฐานไปนำกันแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะพี่น้องเนาะ ปรารถนาเงินก็ให้ไหลกล่องปรารถนาทองก็ให้ไหลโฮมปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดบ่ผิดต่อกฎหมายบ้านเมือง ก็ขอให้พลันสำเร็จพลันสำเร็จค่ะพี่น้องค่ะ สวยงามพี่น้องค่ะสวยงามปู่ย่า อลังการงานสร้างค่ะพี่น้อง ค่ะนาคเกี้ยวเนาะค่ะองค์ปู่ ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ฝนก็โปรยลงมาเด้อค่ะพี่น้องค่ะเทวดาก็พรมน้ำมนต์ให้พร้อมเรียบร้อย สุดยอดค่ะสร้างตามความฝันค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ลูกหลานพ่อตาเพิ่นฝันเนาะค่ะก็ได้มาเฮ็ดมาสร้างมาแปลงค่ะพี่น้องค่ะ ถือว่าบ่ธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ฝันที่เป็นจริงได้เฮ็ดได้สร้าง อธิษฐานไปนำกันเด้อพุ่นพี่น้อง ขอแล้วก็ลุ้น โอ้ เดี๋ยวนะคะพี่น้อง อ้าว แต่ที่นี่นะเห็นมาแล้ว เดี๋ยวนะคะ ค่ะ อยู่อำเภอเพ็ญนะคะพี่น้องเด้อ เดี๋ยว FC แฟนช่องว่าสิอยู่ไสเนาะค่ะ อยู่อำเภอเพ็ญเนาะค่ะ ตั้ง GPS มาได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ องค์เจ้าปู่ศรีสุทโธเด้อค่ะพี่น้องเด้อ องค์เจ้าย่าศรีปทุมมาอยู่วังประกายแก้วนาคราชเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ เดินทางมาได้ค่ะพี่น้องค่ะ มากราบมาไหว้มาขอพรเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลเนาะค่ะ ผู้ใดมักก็จัดนำ ผู้ใดขัดก็ผ่านค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ เชื่อว่าลูกหลานปู่ย่าตายาย โอ้ คือสิตองสาม ลุ้นไปนำกันเลยค่ะพี่น้อง เหลือตัวสุดท้าย ลุ้นไปด้วยกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สดๆ ร้อนๆ เลยค่ะพี่น้อง จุดให้เห็นจะๆ เลยเนาะ 33 มาแล้วพี่น้องค่ะ 33 มาแล้วเนาะค่ะ นี่ละส่วนพญานาคโตโตยังบ่มีหัว น่าจะเป็น 336 เนาะพี่น้องเนาะ อดใจรออีกแป๊บหนึ่งค่ะพี่น้อง คิดว่า 6 ละ เฉลย 336 ถ้าออกตัวนี้มาคนสิถืกยากอยู่เด้ เพราะว่าเขาเจ้าก็สิว่าเบิดปีซี่ซ่ามันก็สิออกแต่ 36 63 นี่บ่เนาะ 336 633 ค่ะพี่น้อง เฉลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ น่าจะเป็นที่ประจักษ์แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นที่โดดเด่น บ่ ที่ชัดเจนค่ะพี่น้องค่ะ ชัวร์แล้วนะคะพี่น้องเนาะ 336633 ค่ะพี่น้องค่ะ เอาไปรวยเนาะค่ะ หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เศรษฐีท่านต่อไปก็ขอให้เป็นเอฟซีของ Pon Pharoi เบิดเปิดเรือค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้เป็นเศรษฐีสุโขสุคนเนาะค่ะ ที่เขามาเบิ่งมาชมมาเป็นกำลังใจให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ชัดเจนแล้วแหละเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอาอวยไปทางนี้เถอะ โอ้ อวยเองก็เป็นพี่น้อง ชัดเจนเนาะค่ะ 336 ค่ะ สำหรับเอฟซีแฟนช่องที่เขามาเบิ่งมาชมแล้วนะคะพี่น้องเนาะ ซอยกดไลค์กดแชร์ บ่ข้ามโฆษณา ก็ขอให้ถืกรางวัลที่ 1 ค่ะพี่น้องค่ะ สุดท้ายนี่ก็ขอให้บารมีปู่ศรีสุทโธ ย่าศรีปทุมมาเนาะค่ะ คุ้มครองปกปักรักษาพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน ให้มีแต่เงินไหลกองทองไหลโฮม สุขภาพแข็งแรงสู่คู่สู่คนค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีจ้า